หวนคำนึง ถึงความหลังฝั่งแนวป่า ลมฤดูเดือนตุลาพร่าลับหาย ทว่าแค้นที่คลั่งฝังเรือนตาย ในสุสานเหล่าสหายผู้จากลา โอ้รอยเลือดวิปโยคยังโชกชุ่ม ราดรถพุ่มชะอุ่มพวงดวงพฤกษา กี่แสนศพทบทับถมบ่มวิญญา เลี้ยงพืชกล้าประชาชนประชาธิปไตย ลมพายุความอ้างว้างยังโถมซัด ผ่านมาตรวัดของคืนวันอันหมองไหม้ ลุถึงการผ่านโมงยามความเป็นไทย สี่สิบหก ปีล่วงเลยไปไม่หวนคืน บนยอดภูเคยมีเพลงบรรเลงรบ มีหลุมศพเป็นทิวแถวเป็นแนวคลื่น ล้วนผู้คนผู้รักธรรมผู้กล้ำกลืนที่หยัดยืนหาญกล้าท้าอาถรรพ์ วันเวลาและวาลียังรี่ไหล ยุคสมัยผ่านเวียนก็เปลี่ยนผัน แต่หลายสิ่งที่สถิตนิจนิรันดร์ คือความจนและชนชั้นอันมืดมน เว้ยประชาชนไทย วันประชาธิปไตยที่ถือครองนั้นหมองหม่น การกดขี่คนจนยังคงทน วีรชนผู้หาญยังถูกฝังลืม